ครับ ไปเป็นน้องพี่ฟิล์ม
ใช่ได้
โอ้โหพ่อแม่มีลูกแล้วจ้า น้อง มีลูกแล้วจ้า
นอกจากเป็นผลไม้แล้วยังมาเป็นครอบครัวเดียวกันซะแล้วตอนนี้
มีลูกแล้วจ้า
บ้านกันไงอยู่ตึกเดียวกัน
ครับ อยู่ตึกเดียวกัน
ได้ถ้าอย่างนั้นพี่เป็นสักขีพยานแล้วกันนะครับผม
ครอบครัวเดียวกัน ครับ
พี่จะเป็นทุกอย่างเลยนะครับ
ได้ครับได้ไหมครับ โอเค那说到了这个游戏呢，我们刚才在开玩笑，因为主要是这个游戏呢，因为好多人来到泰国，当然我们想就是玩一般的游戏不行，我们要玩一些就是游戏关于到泰国的水果哦，我们有水果之王，还有水果之后哦。这个水果之王呢，我会说，那不如我们就让 Jam 做水果之王，之后就变 Film 吧啊。那你们应该知道水果之王是什么吧？对不对？榴莲对吗？所以这个游戏呢，我们会有这些水果上台来啊！ขอเชิญอุปกรณ์เลยครับผม เชิญเลยครับ
อ้าว
นี่
เฮ้ย
ไม่ธรรมดานะครับเกมนี้
มันจะพิเศษขนาดไหนครับ
มีโอ้โหมีถุงมือด้วย
โอ้โห
เรา
ผมว่าถุงมือไม่ต้องใช้แหละ
เฮ้ย
จะเล่นแชร์บอลโยนทุเรียนใส่ตะกร้า
ไม่ใจเย็นๆอันนั้นพังแน่
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวพี่บอกว่าพิสดารไม่ใช่เหรอ
เราจะโยนให้คนดูรับ
จะ
อ๋อเนี่ยโยนเดี๋ยว
โยน
แต่ทุเรียนลูกนึงนี่แพงนะ
ทุเรียน
อ๋อทุใจดีอยากใจฟัน
ใจดี
นักกีฬาเตรียมพร้อมครับ
ครับ
ครับพร้อมครับ
ใจเย็น
ผมจะจับเวลาแล้ว
ว้า
เขาที่
ๆใจเย็น
เฮ้ย
เห็นคุยกันเรื่อง
ๆเอา
เก่งไงเก่งเขาตั้งกลวยไง
กีฬาอยู่ อ๋อ
เดี๋ยวก็แบบออกไปเล่นกีฬา
เหมือนเลยอ่ะ
我翻译一下哦，主要是他说，哎，为什么会有手套？他说，哎，手套是让我们来拿这个榴莲来丢吗？他说，要不我们就来玩丢榴莲。我说不行啊，太危险了，丢榴莲丢榴莲。好，简单来说呢，这个游戏
อันนี้เขาต้องอีกนะ ใช่เหรอ
เฮ้ย
呢，哇哇哇哇哇！
คือดื้อกันมากอะตอนนี้อยู่บนเวที
เล่นกันแล้ว ไม่เดี๋ยวอันนี้ไงพี่โยนข้ามเหมือนตีวอลเล่อะ
เฮ้ย
ตีทุเรียน
โยนทุเรียนแต่ว่าเดี๋ยวเอาหัวโหม่งเลยนะพี่
ตี
เอาละครับ
เอาแบบนั้นจริงๆเหรอ
พวกเราสนุกไปกันใหญ่แล้วนะครับผม เอางี้แบ่งทีมกันดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
นะครับสองทีมนะครับ แจมฟิล์มต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมขออนุญาตมาฝั่งนี้เลยนะครับ
ครับผม
ใครจะเริ่มก่อน เอาเรื่องหัวหน้าทีมสักคนหนึ่งออกมาเป่ายิงชุบก่อนครับ ขออนุญาตเป่ายิงชุบเลย
ผมส่งคนที่มีพละกำลังที่สุดในทีมผมครับแจมครับ
เฮ้ย
我们接下来就是分成两组，就有大武和Off Road，还有就是 Jam Film 一组。那谁要先开始，我们就让他们剪刀石头布，好不好？OK。ใครชนะเป็นคนเริ่มก่อนหรือว่าจะเริ่มที่สองครับ
ได้เหรอ พี่
เจ็บปะ
เอายังไง ตั้งกติกามาเลย
เดี๋ยว ชนะเริ่มก่อนก็ได้ครับ
ชนะเริ่มก่อนนะ
ครับ
โอเค คือเกมนี้นะครับ จะไม่ธรรมดาก็คือเราอ่ะต้องเอาทุเรียนเนี่ยนะ คือวิ่งผ่านอุปสรรคเหล่านี้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เฮ้ย โอ้โหไม่ต้องปอกก่อน
เอาไป
ไม่ใช่ไม่ต้องบอก
จริงๆเราอยากมอบทุเรียนให้แฟนๆมากเลยนะครับตอนนี้
他说他要把这个榴莲请你们吃，
เอากินไหมครับกินไหม
好不好？
อ้าวใจเย็นมาอย่างนี้กติกาก็คือว่าเราเอาทุเรียนนะครับสองคนต้องเล่นเป็นทีมนะ
ครับ
วิ่งผ่านอุปสรรคเหล่านี้ อุปสรรคเนี่ยต้องวิ่งผ่านนะครับผมวิ่งผ่านไม่ใช่วิ่งเส้นตรงนะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
วิ่ง
ต้องวิ่งผ่าน
พี่
ผ่านวิ่งผ่านใช่ไหมครับ
นี้ นะ
ได้
เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ คือห้ามก้มหน้าลงไปนะครับ ต้องลิ้นโป้แบบนี้
โอ้โห
เอาจริงเหรอ
พร้อมทุเรียนนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ได
ต้องเล่น้เป็นคู่
ได
นะครับ
้
วางไว้ตรงนั้น ทุเรียนต้องวางไว้ตรงนั้น
แล้วหลัง
แล้วก็วิ่งกลับมา ทีนี้
ขอค่าหมอขอค่าหมอไปรักษาหลังด้วยครับ
他说他可不可以要医药费啊？因为玩了这个游戏可能背会痛。
ยังหนุ่มยังแน่น身体健康笑口常开跟你的跟你的跟你的
好，
ได้เลยครับ
跟你的
อันนี้
ผ้าห่มเอาผ้าห่มไหมพี่
นะครับไม่ใช่ไม่ได้อย่างนั้น
ไม่ใช่กระสอบ
อันนี้นะครับเป็นกระสอบที่ทั้งสองคนต้องถืออันนี้ไว้แล้วทุเรียนอยู่ตรงกลางนะครับจับไว้
แล้วเอ็นเนี่ยเอ็นใช่ครับ เอาแล้วเราจะอันนี้ยังไงฮะเอ็นเนี่ย
อันนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของเราแล้ว
ห้ามก้มอย่างนี้
มันได้แค่นี้
มาลองถือดูลองถือดูลองถือดูกระสอบถือแล้วสมมุติว่าถือไว้อย่างนี้ สองมือนะครับสมมุตินะถือไว้我们示范一下啊示范一下ถือไว้นะครับ แล้วก็เอาทุเรียนนี่แหละสมมติทุเรียนวางอยู่ตรงนี้
สมมุติแล้วกันนะ อ่า
เราต้องเอาเนี่ยทุเรียนเนี่ยวิ่งไปฝั่งนู้นให้ได้เอาใจเย็นไม่ได้โยนไม่ได้ โยนไม่ได้นะครับ ฝุ่นเยอะมากฝุ่นเยอะมาก ผมว่าไม่งั้นเราพับครึ่งอีกดีกว่าเอาเล็กแค่นี้ก็พอ อย่างนี้ง่ายกว่าโอเค好那简单来说呢他们就是需要用这个就是纱布呢就是跑那经过这一。